อยากฟังออกพูดได้ใน 6 เดือนดูคลิปนี้ เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้นะคะ การเรียนภาษาอังกฤษให้ฟังออกพูดได้นะคะ คุณต้องสร้างระบบการเรียนรู้ที่มันเป็นอัตโนมัติก่อน นะคะ อย่าใช้ระบบการเรียนแบบเดิมที่เราท่องจำกันมา แล้วพยายามเอามาท่องเอามาฝึกพูดแล้วหวังว่าจะจำได้ นะคะ แต่พอฝึกพูดเข้าจริงๆ เรียงประโยคไม่ได้ บ้างจำไม่ได้บ้างนะคะทำให้ไม่ได้ผลแล้วก็รู้สึกว่าทำไมภาษาอังกฤษมันยากจังนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้เรียนรู้การสร้างระบบ การเรียน นะให้มันเป็นระบบอัตโนมัติ การพูดได้นะคะ การฟังออกมันคือระบบ Auto Pilot นะคะ เป็นระบบเดียวกันกับระบบการขับรถนะคะที่คุณทำได้ ถ้าคุณขับเป็นแล้ว คุณจะทำได้แบบไม่ต้องคิดนะภาษาอังกฤษเหมือนกัน ถ้าคุณสร้างระบบเสร็จแล้วนะคะ คุณจะพูดภาษาอังกฤษได้แบบรัวๆ เหมือนฝรั่งได้โดยที่ไม่ต้องคิด นะคะแล้ว ระบบการสร้างระบบให้มันเป็น system เป็นระบบแบบนี้เริ่มที่ยังไงนะคะหนึ่งนะคะ เรียนภาษาอังกฤษแบบที่ native speaker เรียนภาษาอังกฤษ นะคะคุณไปดูเลยนะอังกฤษอเมริกา ทางแถวยุโรปนะคะเขาเรียนภาษาอังกฤษกันยังไง เริ่มต้นจากศูนย์เรียน phonics เนี่ยคือระบบการสร้างระบบ step ที่ 1 ระบบของเสียง นะคะเสียงมี 44 เสียงแต่สามารถเป็นคำศัพท์เป็นหมื่นๆคำได้ คุณคิดว่าถ้าคุณอยากจะพูดได้แบบคล่องแคล่ว รู้คำศัพท์เยอะ การเรียนรู้คำศัพท์ทีละคำทีละคำคุณว่าเมื่อไหร่จะจำได้ นะคะนี่ system เขาทำมาให้แล้ว เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้แล้วเอาไปใช้ ไม่ต้องคิดใหม่ นะคะ step ที่ 1สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นนะคะก็คือเรียนการออกเสียงแบบ phonics นะคะพอ step ที่2นะเรียนรู้คำศัพท์ แล้วก็ในคำศัพท์นั้นก็ต้องมีเสียง native speaker คุณเป็นไหมคะ เวลาฟังฝรั่งแล้วพูดไม่ทัน แล้วก็บอกให้ฝรั่งพูดช้าๆ แล้วเขาก็ค่อยๆพูดช้าๆ เนี่ยมันเหมือนขั้นตอนการ step คุณเรียน คำศัพท์นี่แหละที่ครูสอนนักเรียนในคลาสนะคะก็เป็นคำศัพท์เริ่มต้นสำหรับคนใหม่ มีการพูดให้คุณฟังแบบช้าๆ คุณสามารถที่จะเรียนรู้ก่อนทำการบ้านไปก่อนก่อนที่จะไปเจอฝรั่งจริงๆได้ ฟัง speech ช้าๆก่อน พอเราเริ่มฟัง speech ช้าๆออกแล้วค่อย มัน ค่อยเพิ่มระดับความเร็วในการฟัง นะคะภาษาอังกฤษเขาจะมี แบ่งเป็นระดับอยู่แล้วนะคะซึ่งระดับกลางกับระดับเบื้องต้นน่ะความเร็ว speed มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะคะฉะนั้นคนใหม่เริ่มต้นที่คำศัพท์พร้อมเสียง native speaker แบบช้าๆให้คุณฟังรายละเอียดตามเขาทัน นะคะการออกเสียงที่คุณเรียนมาที่คุณฝึกมานะมันจะเป็นพื้นฐานให้คุณเรียนการฟังได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะว่ามันปูมาเป็น step step ที่2นะคะ เจาะรายละเอียดการฟังสำเนียง การฟังเชื่อมเสียง เนี่ยพอเราฟังแบบง่ายๆได้นะคะเราก็จะเริ่มไปฟังเวลาเหมือนเขาเชื่อมคำลิงคำนะคะมันก็จะมีหลักการ นะคะคำว่าเรียนรู้หลักการมันไม่ต้องเรียนเยอะนะคะ แต่มันหลักการที่เรียนรู้ไปสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดเหมือนหลักการวิธีการสะกดคำเนี่ย คุณไม่ต้องเรียนการสะกดคำคำศัพท์เป็นหมื่นๆคำคุณเรียนการสะกดคำคำศัพท์เพียง 3,500 คำคุณก็เอาหลักการนี้ไปใช้เรียนคำศัพท์อื่นๆได้ 4,000 5,000 หมื่นคำ เนี่ยคือหลักการที่ มันเป็นหลักตายตัวแต่มันไม่เยอะ โอเคไหมหลักการฟังก็เช่นกันนะคะเขามีหลักการในการฟังเชื่อมเสียงลิงก์คำนะคะซึ่งคุณต้องรู้ทุกกฎ ของภาษาอังกฤษถ้าคุณอยากเรียน ให้จนในระดับที่ฟังเขาออก โอเคเสร็จแล้วนะคะก็เอาทุกทักษะนะคะที่คุณเรียนมาการออกเสียงการฟังคำศัพท์แบบง่ายแล้วก็การเรียนฟังเชื่อมคำเชื่อมเสียงฝึกฟังสำเนียงมาเรียนสนทนาอีกทีหนึ่งนะทุกทักษะที่คุณได้ใช้มันจะมาเป็น step ที่4ให้ นะคะคุณก็จะทำ step ที่4ในการสื่อสารได้ง่ายหลายคนมาเริ่มเรียนเริ่มฟังเริ่มพูด เริ่มสื่อสารเลยนะคะมันทำให้เนี่ยคุณอย่าลืมนะการสื่อสารมันมีการออกเสียง ก็เช็คว่าออกเสียงได้หรือเปล่าการสื่อสารมันมีการฟังฟังออกหรือเปล่าฟังทันหรือเปล่า การสื่อสารมันมี grammar ได้หรือเปล่าเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนรวมกว่าจะออกมาเป็นสื่อสาร ซึ่งถ้าคุณเป็นคนใหม่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะไม่ง่ายที่ทำทั้งทุกทักษะไปพร้อมกันทีเดียวดังนั้นนะคะคอร์สของครูนะคะเลยออกแบบมานะให้คุณปูภาษาอังกฤษมาแบบ step baby step แบบเด็กๆ step ง่ายๆ by step โอเคไหมนะคะฉะนั้นนะคะการฟังออกพูดได้ภายใน6เดือนเป็นไปได้นะครูสอนนักเรียน private 2เดือน เนี่ยสอนตามแบบที่ครูเล่าให้ฟังเนี่ย นะคะเริ่มฟังออกพูดได้ มีเค้าโครงความเป็นไปได้ที่เรียนต่อไปนะ มันต้องดีขึ้น เพราะว่าการเรียนนะคะ มันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันไม่ใช่เรียนแบบง่ายอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าคุณปูพื้นฐานไม่ดี คุณก็จะขึ้นเรียนแบบยากอะ ยาก แต่ถ้าคุณปูพื้นฐานแบบแน่น เวลาขึ้นเรียนบทยาก คุณก็จะเรียนง่าย นะคะ ถ้าอยากให้ครู เป็นพี่เลี้ยง อยากเรียนภาษาอังกฤษกับครู หรืออยาก ฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ไปติดตามครูที่ครูดาวสอนผู้ใหญ่สะเก็ดคำนะหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะ ที่สอนผู้ใหญ่ใน step baby ไม่มีใครมาสอนคุณแบบนี้นะคะ ถ้าชอบกดติดตาม สวัสดีค่ะ